โดดแล้วครับพี่น้อง โดดแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่หน่อยนี่ขั้นกอบทุกคนครับ เมื่อนี้ผมว่าสิมาตกปลาครับว่าสิมาตีเหยื่อปลอมครับ แต่ขั้น ลอกยศน้ำครับเบ็ดพวกลอกเบ็ดครับ ลอกยศน้ำครับว่าสิมาตีเหยื่อปลอมล่อ ล่องลอปลาโดพวกปลาตองกายล่องเบิ่งครับ ในหนองน้ำนี่ก็ปลาก็หลายอยู่ครับแต่ว่าหัง บ่ค่อยมีผู้ใดมันครับตัวใหญ่ อีกายเขาเจ้าก็ขึ้นตัวละ7-8 โลครับ ปลาโดใหญ่ครับแล้วก็ปลากระโห้17 โลครับ ก็เป็นน้อง เก่าโบราณแล้วล่ะแต่ว่าขุดลอก 2-3 เทื่อแล้ว แต่ว่าก็ยังมีปลาใหญ่อยู่ แต่ว่าส่วนมากก็ตัวใหญ่ก็โดนๆเห็นเทื่อนึงครับบ่ค่อยมีผู้ใดเพาะดูเพาะปานใด แต่ว่าก่อนที่ไปตีเหยื่อปลอมผมก็ว่าสิเอา เหี้ยขึ้นครับเพราะว่าเหี้ยแช่น้ำมาโดนครับ ก็ บ่แน่ใจว่าผมสิเสิร์กเหี้ยขึ้นบ่พี่น้องเคยได้ยินคำว่าเสิร์กเหี้ยบ่ครับ เสิร์กเหี้ยก็คือ ลงไปโจมหัวเหี้ยขึ้นมาครับแล้วก็ ยอกซ้ายยอกขวายอกซ้ายยอกขวาให้น้ำมันออกนะครับ แล้วครับเขาเจ้าเอิ้นว่าเสิร์กเหี้ย ก่อนผมสิไปก็ต้องเสิร์กเหี้ยออกก่อนอะ ผมสิ ไปเสิร์กเหี้ยเบิ่งก่อนนะครับเนาะว่ามันสิเอาขึ้นมาได้บ่ สุดกำลังก็บ่ได้ใช้แล้วครับมื้อนี้ <laughs> โอ้ ไม่ได้ค่ะไปแล้ว จุ๊บจุ๊บ หัวเหี้ยนี่ซื่อนี่ครับพี่น้อง เอาขาลงได้บ่น้อบาน โอ้โห ขึ้นบ่ขึ้น ขึ้นบ่ขึ้น ปวดแล้ว นะ โอ้ย ยอมก็พี่น้องยอม <laughs> เสือกเฮียบ่ขึ้นเล่นน้ำดีกว่าครับพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย น้ำผู้เดียวก็ม่วนคือเก่าละ เมื่อย โอ้ หนักหลายครับ เกินกำลัง เอาบ่ขึ้นเลยครับ บ่ไหว ฮะ ไปหาตีเหยื่อปลอมเลาะแถวชายฝั่งจั่งซี้ก็ได้ครับ ลองเบิ่งนะครับเนาะ หามันฟลุก หามีปลาตองกายมากิน หรือว่าพวกปลาโดปลาค่อจั่งซี้ครับ แม่งบาดนี้ มันแม่นแท้เนาะ ดอกแรกก็ได้ โดดแล้วครับ โดดแล้วครับ ดอกแรกโดดเลยครับ ดอกแรกโดดแล้วครับ ดอกแรกโดดเลยครับ โดดแล้วครับ ปลาโดครับ ปลาโด ดอกแรกโดดเลยครับ ดอกแรกโดดเลยครับ น้องเห็นบ่ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ ดอกแรกโดดเลย กินเหยื่อไอ้โตหนอนซิลิโคนครับ โตคล้ายๆกบ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาขึ้นก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ สายโหด สายโหด โอ้โห ใส่กิโลครับพี่น้อง <laughs> ใส่กิโล น่าสิเป็นรุ่นลูกรุ่นปีกายนี่ครับ นี่ <laughs> แจ๋ว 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 เลี้ยวเลี้ยงแล้วครับพี่น้อง เลี้ยวเลี้ยงแล้ว <laughs> รุ่นนี้กำลังห้าวครับ คือบอกแนวใส่มานำเนาะบาดนี้ โอ้ อยากหัว มาตกปลาอย่างนี้บ่เอาแนวใส่มานำนี่ โอ้ย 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 เอ้า หวังว่าคงสิบ่หลุดตะแกรงรถหรอกตินะครับเนาะพี่น้อง ฮะ บ่ได้เอาแนวปลดมานำ บ่ได้เอาแนวใส่มานำครับ ชะโด กินเหยื่อกบยางครับ ยางแบบซิลิโคนครับ เป็นเหยื่อโตซิลิโคนแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ บ่แม่นปลาใหญ่บ่แม่นปลาเต็มวัย เอาอีกนะครับพี่น้องหามัน กินอีก แต่ว่ามื้อนี้ซ้ำนี้ก็ถือว่าพอใจแล้วครับแต่ว่า อยากลองมาอีกครับ ฝนก็เริ่มมาครับพี่น้อง เหยื่อขาดครับว่าหั่น ผมตีเขา ปลาผักเกษตรครับ เหยื่อขาดเลย ผมก็เลยลงเอา ให้แน่ครับเอาชูชีพมานำ บ่ได้ใส่ผู้อื่นลงเอาให้เนาะ <laughs> ดีอย่าง เหยื่อถือกัดเนาะครับเนาะก็เป็นแผลค่อนข้างที่เวอะวะ ปลาปลาปลา ก็ค่อนข้างที่เป็นแผลเวอะวะอยู่ครับ ห้อยแขวปลา แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ ก็สิใช้ได้อีกหลายเที่ยอยู่คิดว่า แต่ว่าเอ็นผมนี่มันเป็นเอ็นตกปลาค่อครับ เป็นเอ็น ตกปลาค่อ มันเส้นน้อย ผมก็ย้านอยู่คันเจอตัวใหญ่กว่านี้ย้านเอาขึ้นบ่ได้ครับ คือว่าสิขาดพู้นล่ะครับ นี่ใส่โลก็ใส่ปลาค่อเนาะครับเนาะถ้าใส่บ่เกินของ2 โลคิดว่าเอาขึ้นง่ายอยู่ ว่าสิซื้อใหม่อีกจักชุดอยู่ดอกครับ เป็นชุดตี ปลาค่อ แล้วคันตัวนี้รอกตัวนี้มันรอกค่อนข้างดีนะครับก็ เอาไว้ถ้าซิดแต่ปลาโด แต่ว่าคันนี่สิเป็นคันปลาค่อครับ คันค่อนข้างสิอ่อนสิซื้อคันตีชะโดใหม่ครับ ใส่ รอกไม้รอกตีชะโดอีก ใส่ได้อีกแล้ว พอดีผ่านรุดเอา กระสอบให้ครับ พอดีเลย โอ้ เดี๋ยว ขอท้าแล้ว พี่น้องครับ ตอนนี้ผมก็บ่อยากตีปลาโดแล้วครับผมอยาก ลองเล่นแนวอื่น ผมอยากเล่นปลากายเลยครับเพื่อมันได้ครับ ผมจำได้ว่าผมเคยเห็นปลาตองกายบ่อนอยู่อ่าวนี่ครับ ดูผมก็ได้แล้วครับ กินกับบ่เบิดดอกมือนี่ <laughs> เปลี่ยนแนวเล่นก่อน ผมสิเล่น ผมก็คิดชื่อบ่ออกครับ <laughs> เขาเอิ้นว่าอีหยังล่ะ นี่แหม่นี่แหม่นี่แหม่เขาเอิ้นว่าอีหยังผู้ใดฮู้บอกได้เด้อครับ ตัวหนอนแบบนี้ครับ แล้วก็สิใส่ตะกั่วข้างล่างครับ ก็ว่าจิกก็บ่แม่นคันจิกมันก็สิเป็น มีหัวตะกั่วทางหน้าจั่งซี้เนาะครับเนาะ นี่ผมหวังว่าสิได้ปลาตองครับ ตั้งความหวังไว้กับปลาตอง ปลาตองกายครับ ได้บ่ได้ก็ช่างหัวมัน ว่าแต่ได้ออกจากเรือน ซ้ำคำครับพี่น้อง อยู่เรือนก็คำถิ่มซื่อๆ เอาแล้วครับ ไปแล้วครับ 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 ไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ บ่น่าสิแม่นปลาครับพี่น้อง โอ้ย ตายเลย อย่ามันติดด่างเขาเจ้าอยู่ครับพี่น้อง โอ้ เอาแล้วสิ งานเข้าแล้ว งานเข้าแล้ว โอ้ย หาอีก เตา ดังเขาเจ้า โอ้ย หนีครับ หนี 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 บ่แม่นแนว บ่แม่นแนว ตีใส่ด่างเขาเจ้า ไปทางนี้ก่อน ตีไปทางพี้ดีกว่าครับ เหยียบฮอดด่างเขาเจ้าอีกล่ะ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็ถือว่าได้ออกมาหาอยู่หากินแล้วครับเนาะ หมานแหน่บ่หมานแหน่ก็บ่เป็นหยังครับ ก็ถือว่าได้อยู่แล้วแลงอยู่นั่นละ แต่ว่าก็มันน่าสิได้เอียกโตนะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ค่ำแล้วครับ ถือว่าได้พาพี่พาน้องเข้ามาเบิ่งบรรยากาศนำหนองน้ำแล้วครับเนาะ ก็ตั้งใจว่าสิมาขี่เฮือ ขี่เฮือตีเหยื่อปลอม ว่าสิพาพี่น้องไปไกลๆ พุ้น พายไปไกลๆ มันกลับมาครับ แต่ว่าก็เฮือก็บ่ได้ขี่โดนแล้วครับ มันก็จมลงในน้ำเลิกอยู่ แล้วก็จมเป็นเวลาโดนครับ มันก็เลย น้ำหนักมันก็เลยหลายครับ แฮงส่ำแฮงผมก็เลยเซิกบ่ขึ้นครับ โจมขึ้นได้อยู่ แต่ว่าบ่สามารถสิยอกน้ำให้น้ำออกได้นะครับ บ่สามารถสิเซิกให้น้ำออกได้ เซิกเฮือบ่ได้ ก็เลยบ่ได้มาขี่ให้พี่น้องเบิ่งครับ แต่ว่าก็ยังไคครับ ออกมาแล้วก็ตีลงไปก็ถือว่าฟลุกครับ ตีลงไปไม้เดียวก็กินเลย <laughs> ถือว่าฟลุกครับ ตีไปคว้างง่าไม้อีกต่างหาก <laughs> ตีไปคว้างง่าไม้ ดึงกลับมา ดึงกลับมา ก็บ่คิดว่ามันสิกินนะครับเนาะ จั่งใดมาสวบอยู่ใกล้ๆ เนาะ ตาม ได้จังหวะก็วัด ได้พอดีนะ มื้อนี้ก็ถือว่าค่ำแล้วครับ ได้เวลากลับเมือเฮ็ดแลงเฮ็ดงายแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง นอนหลับฝันดีเด้อครับเด้อ ครับผมทิวน้อยนิทานก้อม ขอลาพี่ลาน้องไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ อ๋อ อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ อันนี้แถมนะครับ บั้งไฟอีโบก ของช่างมอดครับ บั้งแรกในชีวิตว่าซั่น <laughs> เป็นจั่งใดเนาะ บ่หนีพร้อมคือกันเด้อนี่เด้อ ไป โอ้ย โอ้ ดันต่อ ดันต่อ ดันต่อไป ดัน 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 ไอ้ระเบิด ฮอดแล้วบ่ฮะ บั้งหันหายครับ บั้งไฟช่างมอด บั้งนี้น้อยๆ งามๆ บั้งนี้ เป็นทรงคือๆ จั่งใดดอก เป็นรู้สึกว่าถืกสโลกนะ รู้สึกว่ามีโหงวเฮ้งจั่งใดดอกบั้งนี้ แต่งให้ดีแต่งให้ไวแต่งให้งาม ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้ว เอาละ
ไปลูกไป
ไปลูกไป ไปแล้วครับ โอ้ยเขาตากูห้ามเลย ที่ใส่เราบอกไปแม่งว่าบินสูงก็เถอะ
เอาขึ้นไหล
มาปัดกี่ต่ำๆ เม็ดอีหลิงติ่งอีกแล้ว ที่ซื้อยังสีเด้เห็นขวดแวบๆลงมา คอนบ่จู่วะมันบ่มีข้อบ่
บ่มีแล้วบ่ได้ใส่คือเขาดิ
เออ เอามือได้เห็ด
ทองบัง40 เซน
ต้องวาง40 เซน
บังมันออกข้างไหมทุบ
อ๋อ